วันนี้เราจะมาทำเมนูสลัดกันนะคะ หน้าตาซีซ่าสลัดของเรานะคะดูสิ
นี่ครับ คนสวยประจำบ้าน หน้าที่ของผมต้องคอยดูแลเธอ สร้างรอยยิ้มให้กับเธอ และมีความสุข นี่แหละ หน้าที่ผม ใช่ครับ ผมเป็นหมา
อยากกินเหรอครับ ผักนะกินได้เปล่า
หมาที่ซื่อสัตย์และรักเจ้านายเสมอ
ไข่ต้มทำไมทำแบบนี้อ่ะ เลอะหมดเลย
แต่ผมก็มีเรื่องที่ผมกังวลใจ
กลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องมาเช็คเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ ก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะ อันดับแรกคือว่าคนที่มีอาการผิดปกติ เช่นรู้สึกว่าหิวน้ำบ่อย ดื่มน้ำบ่อย มีปัสสาวะบ่อยขึ้น มีน้ำหนักลด หรือว่าจำเป็นต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนนะคะ รวมถึงคนที่มีประวัติครอบครัว และก็มีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน เช่น กลุ่มคนไข้ที่มีน้ำหนักเกิน มีโรคอ้วนลงพุงนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคเบาหวานได้ค่ะค่ะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีงานยุ่งหรือว่าทำงานหนักแค่ไหน ก็อย่าลืมที่จะต้องดูแลตัวเองด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงอย่าลืมที่จะรับประทานยาเบาหวาน แล้วก็ฉีดยาตามที่แพทย์สั่งให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ถึงจะส่งผลดีต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะทีนี้ในแง่ของการดูแลตัวเองที่จะทำให้เบาหวานควบคุมได้เนี่ยมันก็ประกอบด้วยหลาย ๆ อย่าง รวมถึงการดูแลตัวเองในแง่ของการควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำหนักตัวให้เป็นปกติ การออกกำลังกายนะคะ รวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้เพียงพอ ลดความเครียดนะคะ มีส่วนช่วยในการทำให้ระดับน้ำตาลเป็นปกติได้มากขึ้นค่ะ
ยิ่งรู้ข้อมูล ยิ่งทำให้ผมห่วงเธอมากขึ้น ทำให้ผมเป็นห่วง เพราะเธอมีโรคประจำตัว เธอเป็นเบาหวาน มันเลยยิ่งทำให้ผมเป็นห่วงและกังวล
กลับมาแล้วไข่ต้มนี่รอนานไหม ขอโทษนะรถติดมากๆเลยอะจำได้เปล่าวันนั้นน่ะที่นอนดูทีวีกับไข่ต้มอะได้ยินคุณหมอพูดเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
ทำไมคนไข้เบาหวานถึงจำเป็นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เพราะว่าคนไข้เบาหวานที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ จะมีโอกาสโรคแทรกซ้อนน้อยกว่า เกิดโรคปอดอักเสบจากไข้หวัดใหญ่น้อยกว่า ลดอัตราการนอนโรงพยาบาล และที่สำคัญก็คือว่าสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ
วันนี้ก็เลยไปฉีดวัคซีนมา เลยมาช้าไปหน่อย <laughs> อย่าโกรธกันนะ
ผู้ป่วยโรคเบาหวาน อย่าลืมฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันนะครับ